ไปแลกกันต่ออย่างอยู่เรื่องกิจกรรมนะครับจัดขึ้นทุกจังหวัดที่ชุมพรก็เช่นกันก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันนะครับเมื่อแรแต่ว่าโดยจัดขึ้นที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองชุมพรนายวิสาภูลศิริรัตน์ครับผู้ว่าการจังหวัดชุมพรร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับหน้าบิ๊กเดย์ตามโครงการพัฒนานวัตกรรมช่องทางการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองมีข้าราชการกลุ่มพลังมวลชนอสมจิตอาสานักเรียนนักศึกษาประชาชนรวมเดินขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะครับก็ชุมพรนะ
ค่ะ
เพื่อให้ไปใช้สิทธิ์วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ครับ
โดยนายวิซาภูลศิริรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบิ๊กเดย์นะคะพร้อมกับมีการสาธิตการลงคะแนนนะคะการย่อนบัตรลงในหีบเลือกตั้งทั้งสองใบจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้รวมเดินในขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะโดยจะต้องมีหลักฐานที่ชายแสดงตัวตนในการลงคะแนนเสียงค่ะไม่ว่าอีเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหลักฐานอื่นๆที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยออกให้ที่มีรูปถ่ายนะคะหรือว่าจะเป็นหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดทางแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐก็ได้พอลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะก็เข้าคูหารับบัตรซ่องใบค่ะบัตรสีม่วงเนี่ยนะคะแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก็คือเลือกคนที่รักแล้วก็สีเขียวแบบบัญชีรายชื่ออันนี้เลือกพรรคที่ชอบและถ้าว่าใครที่พบเห็นการทุจริตนะคะแจ้งไปได้เลยค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชุมพรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์
ครับ อืม
เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สาม แปด สองหรือจำง่ายๆสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ
ครับผู้ว่าบอกการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับหน้าวันที่สิบสี่นี้นะครับสำคัญเลยก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการเลือกตั้งที่ทำหน้าที่แทนตนเองไปบริหารบ้านเมืองนะชาวชุมพรเองก็ได้รณรงค์นะครับเชิญชวนในครั้งนี้นับว่าจำเป็นนะครับสำคัญยิ่งเหมาะแก่สถานการณ์บ้านเมืองเป็นรากฐานของประชาธิปไตยที่มีความยั่งยืนต่อไปครับ
อ่านั่นบรรยากาศที่จังหวัดชุมพรค่ะ